วันนี้จะขอพูดเรื่อง บีบีซี ไทยกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซะหน่อย แน่นอนที่สุดครับ บีบีซี ไทยก็คือส่วนต่อของ BBC ที่สหราชอาณาจักร ซึ่งเกลียดรัสเซียอยู่แล้ว เป็นไปตามนโยบายของทางตะวันตก เพื่อสำนักข่าว BBC ไทยในประเทศไทยเนี่ยมี อาจารย์บางคนเนี่ยที่เขาชอบไปสัมภาษณ์ด้วยกัน เพราะแนวความคิดมันตรงกัน เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2565 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย บีบีซี ไทยเผยรายงานหัวข้อว่ารัสเซียยูเครนทำไมฝ่ายอนุรักษ์นิยมในไทยจึงเอนเอียงไปทางมอสโก รายงานชิ้นนี้เขียนโดยผู้สื่อข่าวที่ชื่อเอกรินทร์บำรุงภักดี ในรายงานชิ้นนี้ตอนหนึ่งอ้างอิงถึงผมกับรายงานคุยทุกเรื่องกับสนธิจับไปรวมกับความคิดเห็นของนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาและสถาบันทิศทางไทย เนื้อความระบุว่าเนื้อหาในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิซึ่งดำเนินรายการโดยสนธิ ลิ้มทองกุลเจ้าของสื่อเครือผู้จัดการที่เคยนำการเคลื่อนไหวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจนนำไปสู่การรัฐประหารในปี 2549 คุณเอกรินทร์ครับคุณโง่หรือคุณแกล้งโง่ผมไม่รู้การรัฐประหารปี 2549 ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพันธมิตรเลยแต่เป็นเรื่องราวของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินที่กำลังจะถูกทักษิณชินวัตรปลดออกจากตำแหน่งเพราะไม่ยอมฟังหรือไม่ยอมตามที่ทักษิณบอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยผมขอให้คุณเปิดกะโหลกกะลาที่คับแคบคุณออกมาหน่อยเอกรินยังพูดต่อว่าอาจจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพของฝ่ายขวาในไทยได้บ้างโดยเนื้อหาจากช่องทางเหล่านี้มักจะมีลักษณะต่อต้านสหรัฐและชาติตะวันตก BBC ไทยกับนักข่าวที่ชื่อเอกรินชอบนักไปยืมปากของนักวิชาการจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาที่เป็นชื่นชอบของสำนักข่าวต่างประเทศมากคือดร.ทิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์ดร.คนนี้ชอบวิเคราะห์เข้าทางตะวันตกไม่ว่าจะเป็นการเมืองเมืองไทยหรือการเมืองระหว่างประเทศก็ไม่แปลกท่านผู้ชมครับดูประวัติส่วนตัวการศึกษาและการแสดงความเห็นที่ผ่านมาของดร.ทิตินันท์ดร.ทิตินันท์จบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ซานตาบาบาร่ามหาวิทยาลัยเดียวกับผมแต่คนละที่กันปริญญาโทจบที่จอห์นฮอปกินส์ที่เดียวกับน้องปลื้มนะฮะหม่อมหลวงนะฮะปลื้มเทวกุลจบปริญญาเอกที่ PhD International Relations ที่ LSE London School of Economics ซึ่ง LSE นี่แน่นอนที่สุดคือทั้ง3แห่งที่เรียนมาเนี่ยก็คือสถาบันศึกษาที่เพาะบ่มความคิดทางตะวันตกคือเรียนจบเมืองนอกมาแต่ก๊อปปี้แนวคิดฝรั่งมาหมดผมก็จบเมืองนอกมาดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีก็จบจากอเมริกาคุณปลื้มหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลก็จบจากอเมริกาแต่พวกผมไม่ได้มีความคิดติดกรอบเป็นทาสฝรั่งเหมือนพวกคุณนักวิชาการอย่างดร.ทิตินันท์ซึ่งมักแสดงความเห็นโง่โง่ทื่อๆเบื่อๆมาว่าแสดงความเห็นว่าไงอนุรักษ์นิยมไทยเขาจะเอนเอียงไปทางฝั่งยูเครนเซเลนสกี้ไม่ได้เลยเพราะว่าฝั่งยูเครนเซเลนสกี้เขาเป็นสัญลักษณ์เขามีภาพของการเป็นประชาธิปไตยนอกเหนือจากนั้นแล้วเขาก็เป็นรองด้วยเขามีภาพของการต่อสู้กับเผด็จการอยู่ ต่อสู้กับประเทศที่กำลังรังแกเขาที่มีผู้นำเป็นเผด็จการคือปูติน น่าเสียดายดร.ทิตินันจบถึงดร. IR International Relation ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผมไม่รู้คุณโง่หรือคุณแกล้งโง่ เพราะว่าการที่ปูตินลุกขึ้นมาออกมาฟาดงวงฟาดงาไม่ใช่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดวันนี้เขาพูดมาตั้ง20 กว่าปีแล้วหลักฐานมีหมดทุกอย่างว่าตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนั้นผู้นำทางตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งทางอเมริกาสัญญากับทางโซเวียตรัสเซียตอนนั้นซึ่งกลายเป็นรัสเซียอันเดียวว่าเขาจะไม่ขยายแนวรบทางตะวันออกก็คือทางนาโต้ไปใกล้ชิดพรมแดนรัสเซียนี่คือข้อเท็จจริงดร.ทิตินันแล้วเขาพูดแล้วพูดอีกไม่ใช่เพิ่งพูดผู้สื่อข่าวฝรั่งที่วอชิงตันดีซีสัมภาษณ์เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศอเมริกาท่านทูตฉินสัมภาษณ์แล้วก็แทรกแซงเข้าไปยัดปากท่านเถียงท่านท่านพูดสั้นๆว่าเรื่องของรัสเซียกับเรื่องของยูเครนนั้นเปรียบเสมือนน้ำแข็งที่ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วดร.ทิตินันถ้าคุณยังมองปัญหาของโซเวียตรัสเซียกับยูเครนเป็นปัญหาเรื่องเผด็จการกับประชาธิปไตยผมเสียใจมากที่คุณเรียนมาถึงขนาดนี้คุณยังไม่เข้าใจหลักอธิปัจจยตาเลยเมื่อมันมีเหตุนี้เหตุนี้ถึงเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะคุณเรียนเมืองนอกมากจนเกินไปจนคุณไม่รู้จักหลักปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าสอนมาตั้ง 2,500 กว่าปีแล้วแล้วสิ่งที่ปูตินทำและสิ่งที่พวกคุณเจอกันวันนี้ก็คือหลักอธิปัจจยตาทำไมรัสเซียถึงบุกยูเครนคุณไม่ยอมพูดเลยเรื่องขีปนาวุธที่นาโต้รวมทั้งอเมริกาไปตั้งติดพรมแดนยูเครนแล้วคุณก็ไม่ยอมพูดเลยถึงเรื่องห้องแลบพัฒนาอาวุธชีวภาพ 33 ห้องแลบที่รัสเซียจับได้และก็เปิดเผยด้วยว่าเป็นของอเมริกาและยูเครนทำร่วมกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสู้อย่างเดียวคือเหมือนกับว่าประชาธิปไตยยูเครนสู้เผด็จการรัสเซียผู้นำประชาธิปไตยเซเลนสกี้สู้กับผู้นำรัสเซียที่เป็นเผด็จการปูตินที่มานานมายาวนานก็เลยจับผมโอนเข้าไปในตรรกะของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในไทยซึ่งมีความเป็นเผด็จการผสมอยู่ด้วยไม่สามารถเข้าข้างยูเครนได้ซึ่งความเห็นดร.ทิตินันก็ไปพันคอตัวท่านเองเพราะกรณียูเครนรัสเซียนั้นไม่ได้มีเส้นแบ่งง่ายๆเหมือนที่พวกคุณพยายามวาดภาพแบ่งเป็นพวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมประชาธิปไตยเผด็จการเสรีนิยมเพราะแม้แต่ฝ่ายซ้ายคนที่ไม่เอาเจ้าอย่างคุณสมศักดิ์เจียมธีรสกุลที่ลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศสก็ยังมีความเห็นตรงกับผมว่าปัญหาใหญ่ของยูเครนที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอเมริกาและอังกฤษสหราชอาณาจักรอังกฤษไอหัวยุ่งบอริสจอนสันที่คุณทิตินันจบจาก LSE มานั่นละคุณกสิทธิ์คุณไตรรงค์หรือแม้กระทั่งหม่อมปลื้มก็มีความเห็นเหมือนกับผมมันไม่ใช่เรื่องอนุรักษ์นิยมมันเป็นเรื่องของความชั่ว ของประเทศทางตะวันตกที่นำโดยอเมริกาที่ตั้งเป้าว่ารัสเซียต้องเป็นศัตรูของตัวเองต้องการจะกระทืบรัสเซียและเผอิญรัสเซียเนี่ยมันเป็นหมีที่มันมีเขี้ยวมีเล็บมันไม่ยอมให้กระทืบง่ายๆและผมก็เห็นใจคุณสมศักดิ์เจียมซึ่งความเห็นของเขากับผมเนี่ยต่างกันเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์แต่นอกจากความเห็นอันนี้แล้วคุณสมศักดิ์เจียมคิดเหมือนผมความเห็นสมศักดิ์เจียมสร้างความผิดหวังกับฝ่ายซ้ายเด็ก3นิ้วจำนวนมากแต่ท่านผู้ชมครับมันเป็นความจริงปฏิเสธไม่ได้ไม่จำเป็นต้องฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาขอให้มีสมองศึกษาประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งไม่เป็นทาสความคิดหรือติดกับดักข้อมูลข่าวสารโลกตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาหรืออังกฤษที่เป็นพ่อ BBC และ BBC ไทยซึ่งเป็นสุนัขรับใช้ของ BBC เช่นกันรวมถึงสำนักข่าวระดับโลกทั้งหลายที่อ้างว่ามีจริยธรรมสื่อสารมวลชนดร.ที่หนึ่งครับกรณีของยูเครนกับรัสเซียทำให้ผมเนี่ยได้เห็นชัดเจนมากว่าสื่อตะวันตกเนี่ยแม่งเหี้ยพอๆกันมันเหี้ยตรงไหนล่ะผมจับโกหกมาได้หลายเรื่องหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็น Washington Post ไม่ว่าจะเป็น New York Times ไม่ว่าจะเป็น Bloomberg ไม่ว่าจะเป็น CNN ไม่ว่าจะเป็น BBC ไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่ง Al Jazeera หรือกระทั่ง South China Morning Post NHK เหมือนกันสันดานเหมือนกันหมดเลยคือต้องทำลายความชอบธรรมไม่ยอมพูดถึงทำไมรัสเซียถึงจำเป็นต้องบุกยูเครนไม่ยอมพูดถึงเหตุแต่เอาข่าวคราวที่มันไม่จริงออกมาผมไม่ใช่คนโง่ผมก็ดูข่าว RT Russia Today ผมก็ดูข่าวของอิหร่านผมก็ดูข่าวของ Global Times ของจีนคุณปฏิเสธข่าวพวกนั้นได้ยังไงแล้วคุณก็มาบอกว่าพวกคุณที่ถูกต้องเสมอท่านผู้ชมครับดร.ธิตินันท์ครับถ้าคุณอยู่ในแวดวง IR คุณต้องรู้จักผู้หญิงที่ชื่อเมเดลิน ออลไบรท์เมเดลิน ออลไบรท์อดีตเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาวันที่ 23 มีนาคมเธอสิ้นชีวิตละอายุได้ 84 ปีสู้กับโรคมะเร็งเธอเป็นคนที่เกิดที่สาธารณรัฐเช็กตั้งรกรากที่อเมริกาเมื่ออายุ 11 ปีได้รับสัญชาติอเมริกาปี 2500 เธอเป็นบุคคลที่สำคัญในการทูตในรัฐบาลวอชิงตันยุคของบิลคลินตันดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติในรัฐบาลคลินตันสมัยแรกเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในสมัยที่2ของคลินตันหนึ่งในหลายๆเรื่องซึ่งเป็นที่จดจำเกี่ยวกับออลไบรท์แมเดลีน ออลไบรท์ได้แก่สงครามอิรักเธอให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2539 คศ 1996 เธอปกป้องนโยบายสหรัฐหลังจากผลการศึกษาหนึ่งของสหประชาชาติพบว่ามีเด็กชาวอิรักกว่า 500,000 คนเสียชีวิตในอิรักผลจากการคว่ำบาตรของอเมริกาหลังสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่หนึ่ง ดร.ทิตินันครับ แมเดลินอัลไบรท์พูดยังไง พอมีรายงานสหประชาชาติว่าผลจากการบอยคอตของอเมริกาต่ออิรักทำให้เด็กเสียชีวิตไปกว่า 500,000 คน เธอบอกว่าฉันคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ยากมากๆแต่ในแง่ผลตอบแทนเราคิดว่ามันเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าตอบแทนอะไร เอาชีวิตเด็ก 500,000 คนตายห่าไปเนี่ยจากการที่พวกมึงเนี่ยพวกตะวันตกอเมริกาต้องการจะยึดครองอิรักและพวกมึงก็บอกว่ามันเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าเฮ้ยทิตินันเอกรินไอ้อย่างเงี้ยมึงไม่เคยรายงานเลยไม่เคยยกเป็นตัวอย่างให้ฟังเลยประเด็นความน่าไหว้หลังหลอกของอเมริกากับพันธมิตรตะวันตกทำคนตายเป็นแสนแสนคนเป็นล้านล้านคนประเด็นคือคนพวกนี้เป็นคนชั่วเป็นหัวหน้าอันธพาลใหญ่อเมริกาและทำตัวเป็นนายอำเภอโลกผู้ช่วยนายอำเภอคืออังกฤษที่คุณทิตินันไปเรียนจบ PhD มาที่ LSE ไงผมไม่เห็นแม่งที่ยิ่งใหญ่ใน LSE เลยหลานสาวผมกมลวรรณ ลิ้มทองกุลจบธรรมศาสตร์ก็จบ LSE แต่ทำไมเขาไม่มีความคิดเห็นแบบคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่ใช่กลุ่มอนุรักษ์นิยมแต่ผมต่อต้านหัวหน้าอันธพาลที่ชื่ออเมริกาคุณอยู่เมืองนอกมานานผมก็อยู่มานานแต่ผมต่างกับคุณเพราะผมใช้จิตวิญญาณและผมใช้มโนธรรมและผมใช้ข้อมูลว่าสิ่งที่อเมริกาทำนั้นถูกหรือผิดยายผมต้องเล่าให้ฟังเลยว่าใน 10-20 ปีที่ผ่านมาอเมริกาไปทิ้งระเบิดใส่ประเทศใดกี่ประเทศบ้างคนตายเป็น10 กว่าล้านคนคุณจะไปเป็นอาจารย์มหาลัยเลยดร.ธิตินันคุณไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตอเมริกาอังกฤษหรือ EU ผมสงสารเด็กๆนิสิตนักศึกษาต้องมาเรียนกับคุณแล้วถูกยัดความรู้สึกความคิดอันตื้นเขินนี่เข้ามาคุณเนี่ยเป็นคนสอน IR ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ตายเลยคุณไม่รู้เลยเหรอว่าระเบียบโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงทำไมรัสเซียจีนอิหร่านเกาหลีเหนือเวเนซุเอลามันถึงลุกขึ้นมาต่อสู้กับอเมริกาอย่างชนิดถึงไหนถึงกันตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งเพราะเขาไม่ยอมรับการมีข้อยกเว้นอเมริกาที่ผมพูดไปแล้วว่า exceptionalism คืออเมริกาทำเหี้ยอะไรก็ได้ไม่เคยผิดในโลกนี้และอังกฤษก็คอยเลียแข้งเลียขาอเมริกาตลอดเวลาผสมผสานกับไอออสเตรเลียและแคนาดาไอพวก English speaking countries พวกนี้ไอพวก Anglo-Saxon พวกนี้คือตัวทำลายโลกที่ผมต่อต้านอย่างนี้ทำไมล่ะผมจะเตือนคุณถึงความอึดของพวกรัสเซียจีนอิหร่านเกาหลีเหนืออีกหลายๆชาติในตะวันออกกลางอเมริกาใต้ที่เป็นคู่อริกับอเมริกาและโลกตะวันตกพวกเขาถูกบอยคอตอย่างอดอดอยากอยากมากี่ปีแล้วกี่สิบปีแล้วอิหร่านถูกบอยคอตอดอยากมากี่ปีเกาหลีเหนือกี่ปีเขาก็ยังยืนหยัดต่อสู้ได้ตรงกันข้ามกับฝรั่งผิวขาวที่คุณบูชาเป็นพ่อพวกคอเคเชียนยกเว้นพวกสลาฟที่อยู่ในยุโรปกับอเมริกาแค่ค่าน้ำค่าไฟค่าก๊าซค่าอาหารที่แพงขึ้นจากการบอยคอต 10-20% ก็ทนทานกันไม่ได้ละระเบียบโลกตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าคุณเรียน IR คุณต้องอธิบายว่าทำไมพวกนี้เขาถึงลุกขึ้นมาและประจันหน้าอเมริกาไม่ใช่ว่าคุณพูดอย่างเดียวว่าคือว่าไอ้เซเลนสกี้ไอ้ตัวตลกต่อสู้เผด็จการรัสเซียสนับสนุนเผด็จการ คุณมีปัญญาอธิบายเรื่องราวของโลกได้เพียงแค่นี้เฮ้ยคุณอย่ามาเป็นเลยอาจารย์แสดงว่าไอ้วิชาการที่คุณรับมาจาก University of California ที่ซานตาบาบาร่าหรือ John Hopkins หรือ LSE นั้นก็คือการถูกปลูกฝังลัทธิตะวันตกเป็นใหญ่ใส่หัวกระบาลคุณรวมทั้งคุณเอกรินทร์ด้วยเสือกมาเป็นผู้สื่อข่าว BBC ไทยท่องเป็นอยู่อย่างเดียวต่อสู้เผด็จการต้องมีประชาธิปไตยระเบียบโลกมันเปลี่ยนแล้วอาทิตย์ที่แล้วผมพูดเรื่องเปโตรดอลลาร์ยืนยงมาเกือบ50 ปีคุณเข้าใจที่มาที่ไปจุดผกผันของมันอย่างลึกซึ้งหรือเปล่าเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันอย่างที่ผมกับใครๆหลายคนเห็นหรือเปล่าหรือคุณมัวแต่อ่านตำราเก่าๆฟัง BBC CNN Bloomberg วิเคราะห์และไอ้พวกสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็น Reuters AP พวกนี้วันนี้พิสูจน์ชัดกับผมแล้วว่าใช้ไม่ได้แม่งโกหกตอแหลเช่นกันและพวกสำนักข่าวต่างๆพวกนี้ทำไมถึงมาชอบสัมภาษณ์คุณก็จะได้ยืมปากคุณไงมาด่าการปกครองที่คุณไม่พอใจแล้วมาเชียร์ประชาธิปไตยปลอมๆประชาธิปไตยที่คุณเคารพเป็นพ่อคุณเนี่ยวันนี้อเมริกามีคนไม่มีบ้านอยู่กับล้านคนอเมริกาติดเชื้อโควิดเยอะที่สุดในโลกยอดคนตายจากเชื้อโควิดก็ล้านคนเกินถึงล้านแล้วประเทศที่คุณเทิดทูนกันชิบหายไปป่วงเนี่ยแม่งชิบหายหมดทุกจุดอเมริกาแม่งมีนักโทษเยอะที่สุดในโลกนี้มีคนฆ่ากันตายบนถนนเยอะที่สุดในโลกนี้มีการยิงเด็กในโรงเรียนเยอะที่สุดในโลกนี้คนจนอเมริกามีเกินกว่า 50-60 ล้านคนจนชิบหายเลยนี่ไงประชาธิปไตยของคุณ representative democracy คุณยังดูไม่ออกเลยไอ้พวกนี้มันไม่ได้ represent มัน represent ทุนสามานของ Wall Street คุณแค่นี้คุณยังดูไม่ออกคุณอะไรคุณก็ด่าก่อนที่คุณจะเข้ามาเรื่องนี้ผมจะสอนอะไรคุณอย่างไอ้โจไบเดนที่คุณเทิดทูนนักมาจากประเทศอเมริกาคุยกับสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงใช้สุภาษิตจีน2ข้อสอนโจไบเดนสีจิ้นผิงบอกว่าการตบมือเนี้ยใช้มือข้างเดียวตบไม่มีเสียงมันต้องสองข้างแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนั้นอเมริกาก็ผิดด้วยใช่ไหมเรื่องที่สองโจไบเดนขอให้สีจิ้นผิงเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาสีจิ้นผิงบอกว่าใครเป็นคนเอากระดิ่งไปคล้องคอเสือทำให้เสือโกรธคนนั้นต้องเป็นคนถอดกระดิ่งออกทั้งหมดที่เหตุการณ์ยูเครนที่เกิดขึ้นที่รัสเซียบุกเข้าไปเกิดจากอเมริกาประเทศพ่อของคุณที่คุณเคารพนับถือเมื่อคุณสร้างปัญหาขึ้นมาคุณต้องแก้ปัญหานี้แล้วคุณไปดูสิข่าวพวกนี้ CNN ไม่เคยออกอัลจาซีราไม่เคยออก BBC ก็ไม่เคยออกคุณเอกรินคุณไปถามลูกพี่คุณที่อังกฤษว่าเฮ้ยอิตาลีเขาประท้วงกันสเปนเขาประท้วงกันทั้งประเทศฮังการีเขาบอกเขาไม่เอาแล้วเขาต้องการที่จะให้ประชาชนเขาได้รับแก๊สได้รับพลังงานมีความอบอุ่นในประเทศ ฝรั่งเศสเยอรมนีปฏิเสธที่จะส่งทหารเข้าไปอยู่ริมชายแดนยูเครนในกลุ่มประเทศนาโต้กรีกชาวเกษตรกรออกมาประท้วงรัฐบาลเพราะต้นทุนของการมีค่าครองชีพและค่าเกษตรกรนั้นสูงมากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆในยุโรปตอนนี้ต้นทุนสูงขึ้นเกือบ 25-30% เพราะเป็นผลพวงจากการที่คุณไม่ยอมรับความจริงยุโรปวันนี้ก็คือสุนัขรับใช้ของอเมริกาไม่รู้จะทำยังไงคุณที่นันคุณน่าจะเป็นคนมีความรู้ดีนะแต่ผมผิดหวังมากและทำให้ผมดูถูกชิบหายเลยไอ้คนที่จบด็อกเตอร์หรือว่าจบปริญญาโทมาจากสถาบันในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมไม่ได้พูดถึงคนที่จบทางวิทยาศาสตร์นะจบทางรัฐศาสตร์ทางการเมืองคุณถูกปลูกฝังมาแบบนี้ตลอดเวลาแล้วคุณมาว่าผมเนี่ยอนุรักษ์นิยมสนับสนุนเผด็จการไม่ใช่ผมเกลียดอเมริกาซึ่งเป็นหัวหน้ากุ้ยตัวใหญ่ที่สุดในโลกนี้ที่มีฐานทัพอยู่ในโลกถึง800แห่งที่มีห้องแลบที่ทำอาวุธชีวภาพอยู่ตั้งไม่รู้กี่แห่งเฉพาะที่ยูเครนนั้นจับได้แล้ว33แห่งแล้วที่ทิ้งระเบิดฆ่าประชาชนมาทั่วโลกเป็น10 ล้านคนเฮ้ยเรื่องนี้ทำไมคุณที่นันไม่พูดบ้างอะผมว่าคุณเลิกสอนหนังสือดีกว่าผมโคตรดูถูกคุณเลยความรู้แบบนี้ของคุณผมว่าซิมอาม่าข้างๆบ้านผมยังรู้เลยว่างานนี้รัสเซียไม่ผิด